สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kru JOJO Talk Channel นะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เราจะมาต่อกันในเรื่องของ Google Classroom นะครับซึ่งเราจะมาพูดในเรื่องของการสั่งงานนักเรียนนะครับโดยใช้ Google Classroom เนี่ยมันทำอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันมีเทคนิคอะไรนะครับที่ Kru JOJO ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยวันนี้ครูจะมาแชร์ให้กับทุกท่านนะครับเพื่อนครูนะครับได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอของ Google Classroom นะครับ ทีนี้เนี่ยคำว่า stream เนี่ยมันเหมือนเป็นหน้าแรกนะครับเป็นหน้าแรกตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่มีอะไรถ้าเราโพสต์นะครับอะไรก็ตามเนี่ยโพสต์ในนี้ได้นะครับเหมือนกับเราโพสต์ Facebook นั่นแหละครับนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นฟีดขึ้นนักเรียนก็สามารถมาคอมเมนต์ได้มา ดูงานหรือเป็นคำสั่งอะไรที่แบบเร่งด่วนนะครับซึ่งการที่เราโพสต์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะขยับขยับไปขยับไปขยับไปไหลลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ ที่จะเป็นสาระในคลิปนี้นะครับก็คือเรื่องของ classwork นะครับ มาดูตรงนี้เลยครับ ทีนี้ในหน้านี้เนี่ยนะฮะถ้าเราจะเริ่มสั่งงานนักเรียนเนี่ยให้เรากดคลิกไปที่ create นะครับก็จะมีคำสั่งมีเมนูโผล่ออกมานะครับอันแรกคือ assignment คือภาระงานภาระงานนี่หมายความว่าเป็นการที่เราสั่งชิ้นงานนั่นแหละครับนะฮะเป็นคำสั่งให้นักเรียนได้ไปทำนะครับอันที่2 quiz assignment คือการให้แบบฝึกหัดก็ได้แบบทดสอบก็ได้นะครับคือ quiz assignment อันที่3คือการให้ questions คือการให้คำถามนะครับอันที่4เป็น material ครับเป็นสื่อนะครับเป็นสื่อประกอบเป็นสื่อการเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถจะนำโหลดไปอ่านเองหรือว่านำมาศึกษานะฮะด้วยตัวนักเรียนเองผ่านที่สื่อ material ตรงนี้นะครับส่วนอันนี้ reuse post นะครับก็คือเดี๋ยวจะมาพูดกันครับ reuse post ก็คือหมายความว่าเราสามารถโพสต์ซ้ำได้อันต่อมานะครับคือ topic topic นี่คือหัวข้อนะครับเราสามารถใช้ topic เนี่ยที่จะแบ่งนะครับว่าสมมุติถ้าเป็นห้องภาษาอังกฤษของเราเนี่ยจะเป็นแบ่งเป็น unit ที่1 unit ที่2 unit ที่3นะฮะเราลองดูกันนะครับอย่างเช่น unit ที่1นะครับแล้วลองสร้างอีกอันหนึ่งครับ unit 2เขาบอกว่าสามารถ drag แล้วก็ drop ก็คือว่าเราสามารถ ลากเพื่อเรียงลำดับอันไหนสำคัญก่อนหลังได้นะฮะอย่างเงี้ยฮะ เอา1ไว้ก่อนหรือ2ไว้ก่อนแล้วแต่คุณครูนะครับเอาแค่2อันพอนะครับ ลากขึ้นมานะครับไว้ที่1นะครับ นะฮะอย่างบางกรณีเนี่ย บางโรงเรียนเนี่ยนะครับเขาก็แบ่งตรงนี้เนี่ย เป็นห้องประจำชั้นนะครับเมื่อเป็นห้องประจำชั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถแบ่ง topic นะครับเป็นวิชาต่างๆนะเพื่อให้เรื่องของงานต่างๆเนี่ยมันอยู่ในลำดับของเขานะมันจะได้แบบโอเคนักเรียนเข้าไปถึงง่ายขึ้นวิชาสังคมวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษเป็น category หรือว่าเป็นหมวดหมู่นะครับที่นักเรียนจะสามารถมาทำงานย้อนหลังนะกลับมาดูย้อนหลังได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะมาเข้าสู่การสร้างงานนะครับ เราจะมาเข้าสู่การสร้างงานนะให้เรากดไปที่ create นะครับ แล้วก็ assignment นะครับ ตรงซ้ายตรงนี้ title ก็คือหัวข้อนะครับ หัวข้อของ ที่เราจะสอบ เช่น เราจะบอกว่าเป็นการ แนะนำตนเองนะฮะ นะครับ แล้วตรง instruction เนี่ยก็คือเป็น คำสั่งนะครับ เป็นเหมือนกับ คำสั่งที่เราจะให้เรียนทำอะไรนะครับเราพิมพ์ไปว่า จริงๆ แค่นี้ก็ได้นะครับ แค่นี้ก็ได้ก็คือสั่งปุ๊บนักเรียนจะเห็นแล้วว่าโอเคมีโครงงานโครงการนะครับ ในนี้ก็พิมพ์ให้ละเอียดหน่อยนะครับ พิมพ์ตรงนี้ก็ได้ นักเรียนก็สามารถจะเห็นคำสั่งที่คุณครูสั่งงานชิ้นใหญ่ๆ งานกลุ่มงานเดี่ยวอะไรเนี่ยดูจากตรงนี้ได้นะครับ แต่นี้ผมจะมาสอนในระดับขั้นต่อไปนะครับ คือเราจะแนบเอกสารนะแนบเอกสารประกอบ หรือเป็นแนบเอกสารเป็นแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนนะครับทำอย่างไรนะครับ นะคุณครูจะเห็นว่าฝั่งซ้ายมี add นะครับ add ก็คือเพิ่มไฟล์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็นลิงก์นะครับหรือลิงก์จากเน็ตนะครับหรือว่าจาก Google Drive ที่เราเซฟไว้ หรือไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเรา แต่ในกรณีที่เราไม่มีไฟล์เราจะสร้างใหม่ เราก็สามารถทำได้นะครับเราก็ create นะครับแล้วเราเอา docs ที่เป็นเอกสารนะครับ นะฮะ ระบบก็จะลิงก์เราเข้าไปสู่ใน หน้าของกระดาษใหม่ อย่างเช่นถ้าเราตรงนี้นะฮะเราก็สร้างเอกสารขึ้นมานะครับ ขอใช้เวลาสร้างเอกสารแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ สมมุติเราทำเอกสารคร่าวๆแบบนี้นะครับคุณครูครับ ในระบบของ Google Docs นั้นเราไม่จำเป็นต้องกด Save ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะถ้าคุณครูจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ จะ all changes saved in Drive ก็คือหมายความว่าทุกการเปลี่ยนแปลงมีการ save อัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าเดี๋ยวคุณครูลองดูนะฮะ คุณครูลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะขึ้นว่า saving เราพิมพ์อะไรไปเราก็ขึ้นจะ saving นะก็คือ save หมดแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมัน save ทุกการพิมพ์ของเรานะครับดังนั้นไฟดับขึ้นมากระทันหันขึ้นมาไม่ต้องกลัวเอกสารหายครับ มัน save ไว้ในระบบ Cloud นะครับ ลดปัญหาเรื่องของเอกสารไฟล์เสียไฟล์หายได้ดีเยี่ยมนะการใช้ Google Docs ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับคุณครูไม่ต้องทำอะไรครับ เสร็จแล้วอ้าวอย่าลืมครับ ผมลืมบอกไปที่มุมซ้ายข้างบนนะฮะ แล้วตั้งชื่อครับเอกสารก่อนนะฮะระบบนะจะตั้งชื่ออัตโนมัติจาก ประโยคแรกของการพิมพ์เอกสารนะฮะ ก็จะเอา introduce yourself มาให้ หรือเราจะตั้งใหม่ก็ได้เป็นแบบฝึกหัด บทที่ 1 นะครับ นะครับ แล้วก็มันก็จะเซฟละคลิกไปที่ตรงอื่นก็ได้นะครับ แล้วระบบก็จะเซฟไว้ คุณครูปิดได้เลยครับ เพราะว่าระบบมันเซฟไปแล้วนะครับ ปิดเลยครับ เอาละนะครับ ตรงนี้นะครับคุณครูครับ ชื่อมันยังคงเป็น untitled document ตรงนี้ก็มั่นใจให้เราครับว่าเอกสารมันเซฟไปแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าในการที่มันจะ sync มาหน้านี้มันต้อง refresh แค่นั้นเอง ถ้าอาจารย์จะ refresh ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเอกสารมันเซฟไปแล้วนะครับนะคุณครูลองคลิกดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจนะฮะก็คลิกดูว่าเอกสารเมื่อกี้มันอัปเดตหรือยังนะครับ มันอัปเดตแล้วครับ เพียงแต่ว่ามันยังไม่เราต้อง refresh มันเพื่อที่จะให้ตรงนี้เปลี่ยนนะเป็นชื่อเอกสารที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้นะครับ ลอง refresh ดูนะผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ดูตรงนี้นะครับยังเป็น draft อยู่เพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับยังค้างอยู่นะเรายังไม่ได้สั่งโพสต์เลยกลายเป็น draft คือร่างอยู่นะครับ เข้าไปที่ assignment ใหม่เห็นไหมฮะคุณครูครับเรา refresh แล้วเนี่ยมันก็คือขึ้นมาเป็นเอกสารที่เราตั้งชื่อไว้เมื่อกี้นะครับ ทีนี้จุดสำคัญคืออะไรนะฮะคุณครูดูด้านขวามือนะครับ มีปุ่มตรงนี้นะครับ คลิกครับ Student can view file นักเรียนสามารถดูเฉยๆครับทำอะไรไม่ได้ Students can edit file นักเรียนสามารถแก้ไขไฟล์ของเราได้ ซึ่งนะครับถ้าเขาแก้ไฟล์ได้เนี่ยนะครับหมายความว่าต้นฉบับที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยนักเรียน นะครับถ้ามีนักเรียนหลายคน เละแน่นอนครับ แล้วก็ เขาอาจจะลบเขาอาจจะแก้ของเพื่อนก็ได้นะครับ ฉะนั้น อันนี้ถ้าเป็นนักเรียนคนเดียว หรือทำงานกลุ่มโดยแบ่งแต่ละเลขที่นะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าเป็นงานเดี่ยวหรือส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ แนะนำนะครับว่าใช้ตัวนี้ดีกว่าครับ Make a copy for each student ก็คือให้นักเรียนได้สำเนาคนละ 1 ฉบับนะคนละ 1 ฉบับ แจกไปเลยครับ แต่ละคนใครเข้าก็จะได้เป็นเอกสารของตนเอง ไม่ได้มาทำให้เอกสารต้นฉบับที่คุณครูได้สร้างไว้เนี่ยเสียหายนะครับนักเรียนก็จะได้เหมือนเราซีร็อกเหมือนเราโรเนียวให้นักเรียนนั่นแหละครับ เราแจกนะนักเรียนก็จะมีของตัวเองไว้นะครับ ด้านขวามือนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติมีหลายห้องนะครับแต่พอดีผมมีห้องเดียวนะครับ ก็เอาตรงนี้ไป มันก็จะได้ล็อกเฉพาะห้องนี้ เลือกนะครับ เราก็ต้อง all student อยู่แล้ว เพราะเราสั่งงานทุกคนนะครับ point ครับคะแนนนะฮะระบบจะตั้งอัตโนมัติ 100 คะแนน แต่เราไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้นนะฮะเราอาจจะให้ 5 คะแนนก็ได้นะครับ งานเล็กๆ แบบนี้นะครับ หรือ 10 คะแนน ซึ่งก็แล้วแต่การออกแบบของคุณครูนะครับ อันนี้ผมแนะนำเฉยๆนะครับ due ตรงนี้ก็คือ deadline นั่นแหละนะครับ ถ้าบอกว่า no due date ก็คือไม่มี deadline ทำเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับนะฮะแต่ถ้าคุณครูอยากจะกำหนด deadline ให้กับนักเรียนนะครับ นักเรียนจะสามารถเข้าถึงนะฮะในการสั่งงานนี้ได้เนี่ยจนถึงวันที่เรากำหนดเท่านั้นนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะก็จะถึงวันศุกร์นี้นะครับ แต่ถ้าโอเคไม่เอาอะนะสงสารเด็กให้ค่อยเด็ก ค่อยๆทำไปนะครับ เสร็จเมื่อไหร่ก็ส่งไม่ส่งก็ไม่ได้คะแนนฮะก็กาทิ้งนะครับ ก็มี no due date นะครับ ส่วน topic นะครับก็คือสิ่งที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ คุณครูต้องสร้าง topic ก่อนนะถึงจะสามารถทำตรงนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ คือถ้ามี topic แล้วเนี่ยเราก็เลือกครับ เรื่องนี้เป็นเรื่อง unit ที่ 1 เลือกว่าเป็น unit ที่ 1 ครับ นะครับ นะฮะส่วน rubric เนี่ยนะครับ เราจะมาพูดในครั้งต่อไปนะครับว่ามันมีการสร้าง rubric อย่างไรในการตรวจงานนะครับ ในการให้นักเรียนได้ทราบว่าเรามีเกณฑ์การให้คะแนนอย่างไรนะครับ แต่เราเอาคร่าวๆตรงนี้ก่อนครับ สั่งงานนักเรียนครับให้เรียนแนะนำตนเองนะครับ เขียนข้อมูลในเอกสารที่เราให้ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณครูกด assign ครับ คือการสั่งงาน confirm อีกครั้งครับ assign นะครับ เรียบร้อยกลับมาหน้านี้นะครับ ทีนี้ในห้องนี้นะครับมีนักเรียนอยู่คนเดียวนะครับเป็นนักเรียนตัวอย่างนักเรียนสมมุติที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือเอา account แม่ของผมเนี่ยนะครับมาเป็นนักเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูครับว่าในหน้าของนักเรียนเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ให้อยากให้คุณครูดูตรงนี้ก่อนนะครับคำว่า turn in คือ รอคือจริงๆ คือส่งงานนั่นแหละนะครับ ส่วน assign เนี่ยคือเราสั่งงานไปแล้วนะครับ แล้วก็นักเรียนเนี่ยยังไม่ได้ส่ง พูดง่ายๆนะเป็นแบบภาษาของเราเนี่ย นะฮะไม่ได้แปลจากตรงนี้นะครับ ก็คือรอส่ง ส่วน turn in เนี่ยรอตรวจนะครับ อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้คือหน้าของนักเรียนครับ refresh ก่อนนะครับ พอดีว่ามันอัปเดตไปละนะครับ refresh ปุ๊บ เมื่อนักเรียนเข้ามานะครับ นะฮะก็จะเห็น โพสต์ตรงนี้ขึ้นมาบอกว่าโพสต์งานใหม่โพสต์งานใหม่เนี่ยนะฮะ ก็คลิกเข้าไปดูตรงนี้ก็ได้ หรือนะครับนักเรียนจะสามารถเข้าไปที่งานของชั้นเรียนนะครับ ก็คือ classwork เมื่อกี้แหละนะครับ ไปงานของชั้นเรียนนะครับ Unit ที่1นะฮะ introduce yourself นะที่เราพิมพ์ไว้เมื่อกี้นะครับ นะนักเรียนก็จะเข้าไปดูนะครับ นะให้นักเรียนแนะนำมีเอกสารด้วยนะฮะเขาก็ดูงานครับ ดูงานนะฮะรับทราบไปก่อนไม่เป็นไรนะครับ ดูงาน ทีนี้ให้นักเรียนเขียนคำแนะนำตนเองนะคร่าวๆใน Google Docs ที่แนบให้ Google Docs อยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะเราไม่ต้องเพิ่มหรือสร้างครับ เพราะมีเอกสารให้อยู่แล้วนะฮะแล้วมันเป็นสำเนาโดยใช้ชื่อของ Account นักเรียนโดยอัตโนมัตินะฮะถ้าเซฟไปเลยครับ ก็คลิกไปเลย คลิกไปเลยแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ name นะฮะสมมติว่า name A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  นะครับ nickname คือ BBB นะ อายุ 10 สมมุตินะครับ ในหน้าของนักเรียนนะครับ แค่พิมพ์นะฮะตามที่ช่องว่างที่เราเว้นไว้นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ปิดเลยครับ ส่งตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าแต่ว่าเราจะเคยพบปัญหานะครับ ก็คือว่าสมมติว่า ใครที่มี 2 Account นะครับว่าจะเป็น Account ส่วนตัว แล้วก็ Account ที่เป็น G Suite for Education เนี่ย ถ้าใครเอาค่า Gmail ที่เป็นส่วนตัวเป็น default ที่เป็นค่าตั้งค่าเริ่มต้นเนี่ยถ้าเรากดตรงนี้นะครับมันจะกลับไปเป็นขึ้น Windows ใหม่ แล้วมันก็จะกลายเป็น Account ของเราที่เป็นเริ่มต้น ฉะนั้นมันจะค่อนข้างจะมีปัญหา ดังนั้น Kru JOJO แนะนำว่านะครับ เราคือระบบมันเซฟไปแล้วล่ะ ก็ปิดไปเลยครับ นะปิดไปเลยในฐานะนักเรียนนะ ถ้านักเรียนไม่มั่นใจนะครับว่าเอกสารเมื่อกี้มันอัปเดตหรือยังคลิกไปดูอีกรอบครับนะครับคลิกไปดูอีกรอบโอเคครับมันเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็กดส่งตรงนี้ดีกว่า กดส่งตรงนี้จะดีกว่านะฮะส่งไปเลยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าส่ง นะครับส่งไปเลย นะครับ เอาละกลับมาหน้าของคุณครูครับจบครับอันนี้คือหน้านักเรียนนะครับจบครับนักเรียนส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เป็นหน้าที่ของคุณครูต่อเมื่อนักเรียนส่งงานนะฮะ จะเปลี่ยนนะฮะ refresh ก่อนนะครับ เรามาดู unit ที่ 1 ที่เราสั่งงาน กลายเป็นว่า turn in 1 นะครับ assign 0 คือส่งหมดแล้วไม่มีใครส่งแล้วไม่มีใครรอส่งแล้วนะครับตอนนี้ turn in เนี่ยคือส่งงานมาแล้วรอตรวจเรารอตรวจนะครับ ทีนี้หน้าที่ของเราคือเราต้องตรวจนะฮะเราก็ตรวจนะครับเราจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะมันได้เหมือนกันคลิกได้ทั้ง2ที่นะครับทีนี้กลุ่มเนี้ย turn in turn in คือคนที่ส่งงานนะฮะคนที่ส่งงานเราจะทำยังไงเราจะตรวจงานนักเรียนนะครับ จะเห็นว่าชื่อคนส่งงานอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกไปที่เอกสารของนักเรียนนะครับเพื่อดูว่าเขียนเป็นไงบ้างนะครับ นี่นะครับทีนี้ ในหน้านี้นะครับคุณครูเห็นแล้วโอเคครับเป็นไงครับถ้าเราบอกว่าเราจะให้คอมเมนต์ก็ได้นะครับคือให้ feedback ของการทำงานของนักเรียนนะครับว่าโอเคเยี่ยมมากดีมากหรือว่า เขียนให้ดีกว่านี้นะครับเขียนให้ละเอียดกว่านี้นะครับ อย่างนี้ก็ทำได้นะครับทำได้แล้วเราก็โพสต์ไปนะครับโพสต์ไป นะครับ แล้วก็เป็นคอมเมนต์นะฮะ เขียนอะไรกว่านี้ครั้งหน้านะครับว่าครั้งนี้คือตรวจแล้วไม่ต้องส่งใหม่นะฮะ หรือจะทำให้เรียนส่งใหม่ก็ได้นะจริงๆแล้วนะครับเอาละนะครับเกรดนะครับนักเรียนนะครับเอาให้สัก3นะฮะสมมุตินะครับ จากนั้นคุณครูก็กด return return คือส่งคืน ส่งคืนนักเรียนหมายความว่าคือเราตรวจแล้วแล้วเราส่งคืนนะครับนักเรียนจะเห็นว่า ได้คะแนนเท่าไหร่แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรบ้างคอมเมนต์คือจะเห็นบวกตัวนี้นะครับว่าโอเคกด crop ตรงนี้แล้วคอมเมนต์อย่างนี้ก็ได้นะครับเด็กก็จะสามารถกลับเข้ามาดูได้นะครับหรือจะคอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้นะครับนักเรียนจะเห็นหมดเลยนะครับโดยเฉพาะสายภาษาศาสตร์นะครับคุณครูภาษาไทยหรือคุณครูภาษาอังกฤษเนี่ยก็สามารถเขียนคอมเมนต์แก้ไขอะไรตรงนี้ได้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยเป็นคลิปต่อไปนะสำหรับการตรวจงานภาษานะครับเอาเป็นว่าตรงนี้พื้นฐานนะครับแค่นักเรียนส่งงานแล้วให้คะแนนจากนั้นกด return Return นะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เรียบร้อยครับ เรากลับมาดูในหน้านี้นะฮะ ในหน้าตรงนี้ยังเป็น turn in นะครับ เราลอง refresh ดูนะครับ พอ refresh แล้วนะครับ จากที่ turn in กลายเป็น grade ครับ กลายเป็น graded ก็คือได้คือตรวจแล้วนะครับ นั้นให้คุณครูจำไว้ขึ้นใจนะครับ turn in คือ เอาช่องตรงนี้มันจะมาจาก assign turn in แล้วมา graded นะครับ assign คือ รอส่งนะครับ คือสั่งงานแล้วครับ รอนักเรียนส่งงาน turn in คือนักเรียนส่งมาแล้วครับ รอตรวจนะครับ และ graded คือตรวจแล้วนะครับ รอส่ง รอตรวจ ตรวจแล้วนะครับ อันนี้คือเวลาที่คุณครูกลับเข้ามาดูนะครับ มาเช็คงานของตัวเองจะได้เห็นว่า อ๋อ โอเค ค้างคนไหนไหม ใครยังไม่ส่งงาน หรือว่าเราค้างตรวจงานคนไหนไหม เราก็สามารถที่จะเช็คการทำงานของเราจากตรงนี้ได้นะครับ นะฮะ ดังนั้นจะเห็นว่าที่เราให้ Copy เนี่ย เอกสารของเรานะครับไม่ถูกเปลี่ยนแปลงเห็นไหมฮะเพราะมันจะไม่มา กระทบกับต้นฉบับของเรานะฮะนักเรียนก็จะมีเอกสารของนักเรียนเองนะครับ อันนี้ผมฝากไว้ตรงนี้ครับสำหรับปัญหานะครับที่หลายท่านนะครับ อาจจะเจอว่าตอนที่ขั้นตอนสั่งงานตรงนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอ edit นะฮะ แล้ว ตรงนี้ไม่ขึ้นว่าให้ Copy นะครับ ให้คุณครูแก้ไขนะครับ ด้วยการที่ เข้ามาใหม่ นะเข้ามาที่หน้า Stream ก่อน แล้วจากนั้นเรากด Classwork ใหม่นะฮะ Classwork จากนั้นกด Create นะครับ แล้วไปที่ Reuse Post นะครับ นะฮะเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับนะครับ บางครั้งอาจจะไม่เจอนะครับ คุณครูให้ดูมุมซ้ายมือด้านล่างครับ นะบางครั้งต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ กดตรงนี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้ กดตรงนี้ create new copies for all attachments นะครับ ถ้ากรณีที่ ไม่เจอคำสั่งเมื่อกี้นะฮะ ต้องมาแก้ตรงนี้ แต่ถ้ามีอยู่แล้วนะครับ ก็ดีไปไม่ต้องทำก็ได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกช่องทางแก้ไขนะครับที่เราพบกันนะครับ แล้วเราก็กด reuse นะครับ มันก็จะแก้ไขปัญหาในการที่สร้าง Copy ให้กับนักเรียนไปนะครับ ก็จบครับสำหรับคลิปวิดีโอสั้นๆนี้นะครับ ที่คุณ Kru JOJO มาแนะนำนะครับในเรื่องของการสั่งงานนักเรียนนะครับ โดยใช้ Google Classroom นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ ถ้าชอบนะครับ แล้วก็ subscribe เพื่อติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Kru JOJO ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า และตัวส่วน มันยังมีเนื้อหาของภาษาอังกฤษแล้วก็รีวิวหนังสืออยู่นะครับ ไม่ได้ว่าไม่ได้channel นี้ไม่ได้พูดแค่ เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาอย่างเดียวนะครับ ก็ยังคงพูดถึงอย่างอื่นด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย หลายคนนะครับอยากจะได้เทคนิคที่ธรรมดาธรรมดานะครับ เทคนิคที่ทั่วไปนะครับ สั้นๆ กระชับง่ายๆให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ